สวัสดีกันด้วยนะครับตอนนี้อยู่ในรายการ kitada Channel ผมก็จะมารีวิวเกม Stick Man อะไรไม่รู้ช่างมัน ชื่อว่าเกม Stick Man รู้แค่นี้พอครับ ก็จะเป็นเกมเกี่ยวกับการเล่น สองคนกับคนเดียวนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นเกมคล้ายๆพวกกังฟูพวกนั้น อุ้ย อุ้ย อุ้ยไอ้อุ้ยเสียวเสียวเสียว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอุ้ยโดนตบเราก็ตบมันได้เว้ย หลบได้ครับ อึ๊บเอ้ยอย่ามาอย่ามาเอ้ยอย่ามานะเว้ยเสียว เออซึ่งผมเป็นตัวสีเขียวนะ มั้ง ไม่รู้ อุ้ย เราเตะมาได้สองทีมันเตะเราได้สามทีครับ เออเออโอ้ยเซเซล้ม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 แลกอีกแลกอีก โอ้ชนะครับ ก็ไปดูด่านต่อไป อึ๊บ รู้สึกว่าตัวมันใหญ่ขึ้นนะ อยู่ทำไมนะครับเพนโอ้ยโอ้ โหเราไปกังฟูเฮ้ยโอ้โหโดนเตะก้านคอครับแล้วก็โดนที่หัวไหล่ ไหล่ซ้ายไปทีนึง แล้วก็เตะไข่ แล้วเราก็ใกล้ตาย มั้ง อ๋อรู้แล้วครับว่ามันดูเลือดตรงแขนนะครับยิ่งสีเข้มคือยิ่งใกล้ตาย เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่เกือบโอ้ไม่นะเกือบเตะได้โอ้โหสุดยอดครับ โอ้โดนเตะข้างคอเจ็บมาเนี่ยโอ้ โอ้โอ้สไลเดอร์ไม่ยังตามมาอีกโอ้โห ดื้อด้านนะครับ นี่ เออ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 ตบสักทีสิโอ้เราเตะกันคอแทน โอ้โหกระเด็น เออ อุ้ยอืมเตะอุ้ยตาย อืม เราก็ไปดูที่โหมดเล่นสองคนกันนะครับ โอ้มีอาวุธให้เลือกด้วยอืมมีอะไรไม่รู้ก็เอาไป เอาเป็นอันที่สองทั้งหมดเลย ช่างมันเพราะเราไม่รู้เรื่อง อุ้ยดาบ ชื่อเกมนี้ชื่อว่า Stick Man นะครับภาษาอังกฤษ Stick Man เฮ้ยชึบชึบชึบวันเล่นกับเพื่อนได้ เนี่ยครับ เฮ้ย เอ้ยอ๋ออ้วโอตะคุแมนอะ ตายซะย่าไปยิงเตะกันคออุ้ยเตะพอเตะโดนหัวครับอาวุธจะหลุดนะครับ เฮ้ยเก็บอาวุธได้ด้วย อ๋อตายซะ อี โอ้โอ้ นี่มันอะไรเนี่ย ไม่ไม่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออนี่ฟันขาได้กระโดดไปใส่ตูด ตายซะไอ้จิมเอ้ย อีอ๋อสิงโอ้โอ้โอ้โห โอ้จะตายไหมเนี่ย จะตายไหมเนี่ยโอ้โห อยากเห็นคนไทยบินได้ ขอจบคลิปนะครับ ก็ ฝากกันด้วยครับสำหรับเกมนี้ ชื่อว่า Stick Man นะครับชื่อว่าเกม Stick Man นะครับก็จะหาเจอได้ทันทีนะครับ บ๊ายบายครับผม